สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในตัวรถตัว Alphard นะคะ ลูกค้ามาติดตัว 10 นิ้วตรงรุ่นเลยนะคะ หน้าฝาก็ตรงรุ่นเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น M91H นะคะ RAM 2 ROM 32 นะคะ เป็นจอ IPS นะคะ เสียงเป็น DSP ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ body ของตัว Alphard 10 นิ้วตรงรุ่นนะคะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันข้างใน ฟังก์ชันข้างในของตัวรถนะคะ ก็จะมีตัว ทั่วไปที่โรงงานลงไว้ให้นะคะ เวลาดาวน์โหลดเราก็ดาวน์โหลดที่ Play Store นะคะ ลูกค้าก็แค่เข้าตัว Play Store ใส่ Gmail แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ตรงนี้เลยนะคะ ตัวจอเป็นจอ IPS นะคะคุณพี่ เดี๋ยวหนูลองให้ดูภาพคมชัดเนาะว่าชัดไหม รองรับภาพ 4K และ 8K นะคะคุณพี่
ที่ Lazada หาอะไรก็เจอ
ตัวนี้ยังไม่พอนะคะ ยังสามารถแบ่ง2หน้าจอได้ด้วยนะคะ ก็คือว่าพี่สามารถดู GPS ได้ครึ่งหนึ่งหรือว่าจะดู YouTube ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ เห็นไหมภาพละเอียดมากเลยค่ะพี่ขา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการแบ่ง2หน้าจอกันเนาะ
ได้เลยครับ
แค่ทัชเลือกแอปพลิเคชันค่ะ แล้วก็ลากไปแถบสีเทานะคะ ปล่อยมืออีกฝั่งหนึ่งพี่ก็เลือกแอปพลิเคชันเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปล่อยมือ มันก็จะเป็น2หน้าจอให้แล้ว ถ้าจะดูหน้าจอเดียวคุณพี่ก็แค่ทัชตรงกลางนะคะ แล้วปัดเข้ามา แค่นี้ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าแอปพลิเคชันเดียวให้นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะยังรองรับระบบฟังก์ชันนะคะของระบบ control พวงมาลัยนะคะ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ฟังก์ชันครบหมดเลย รองรับกล้องหน้ากล้องหลังจอเพดานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีนะ ตัวนี้ยังไม่พอนะคะ มี cursor ให้ลูกค้าปรับเสียงด้วย สามารถปรับเสียงได้นะคะ ภาพแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย ปรับได้หมดเลยทุกอย่างนะคะ ระบบ control พวงมาลัย ตัวนี้เวลาพักแสงหน้าจอนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย เวลาขับกลางคืนค่ะ ไม่แสบตา ก็มีระบบพักหน้าจอให้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวโปรโมชั่นเป็นแถมกล้องบันทึกหน้าให้นะคะ อยากสอบถามราคาหรือข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาที่ 064-235-2224 หรือจะโทรหรือจะติดต่อมาในเพจก็ได้ค่ะ แล้วติดตามโปรโมชั่นดีๆใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ